วันนี้นะครับเราก็อยู่กับร้านกาแฟนะครับ มากับพ่อถังซัมจั๋งครับผม
วันนี้วันของมันวันนี้วันของมัน
พี่นิกลองเด้งๆดิ ดูดิดูดิแพหญ้าจริงทุกคนมันก็คือหญ้าที่มันเกาะกันเป็นเหมือนกับว่าแพนะ โอ้ยพี่นิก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  ก็วันนี้อยู่กับเตอร์ตี้ทิปนะครับก็มาบ้านซาโจนะครับที่สัตหีบก็ร้านอาหารแนะนำสัตหีบนะครับจะเป็นอาหารอีสานนะครับก็สามารถหากินได้ที่สัตหีบนะทุกคนวันนี้ผู้ร่วมทริปได้แก่ ปัญญานะครับ วินฮยอง
อาหารซีฟู้ดที่เจอกันอีกทีวันที่
พี่เกียวพี่พลอยซาโจ มีมิวลูกพิมพ์นะครับมีแม็กซิสก็ทริปนี้เราจะไปพายเรือกันที่สวนพฤกษศาสตร์ระยองทุกคนแต่ตอนนี้ขอกินอาหารปัตตานีกันนะทุกคน อะไรเนี่ยและนี่คืออาหารพื้นเมืองนะครับของบ้านซาโจสัตหีบนะครับได้แก่ก๋วยเตี๋ยวเนื้อในจอจันเพนตลาดภู ซาโจเรียกชิมก่อน
ยังไม่ได้กินเลย
อร่อย อ้า อื้อหือ อร่อยเหรอ กรอบ โอ้โห ร้านนี้ก็อร่อยมากนะครับทุกคนสำหรับใครที่มาสัตหีบกินอาหารพื้นเมืองก็แนะนำร้านนี้นะเมนูอร่อยได้แก่น้ำตกเนื้อ น้ำตกเนื้อ
เนื้อแดด
เมนูอะไรนะ
อร่อยแบบโดดเด่นแคนตาลูปไม่ใช่แล้ว เนื้อแดดเดียวครับ
อ่าให้แม็กรีวิวแม็กรีวิว
อ่ารีวิวรีวิว
มาสเตอร์เชฟนะครับอันนี้เขาได้รับเชิญจาก
ก็อันนี้จะเป็นเนื้อแคนตาลูปนะครับ
เนื้อแคนตาลูปด้วย หวานเจี๊ยบ
วันนี้นะครับเราก็อยู่กับร้านกาแฟนะครับ มากับพ่อถังซัมจั๋งครับผม
วันนี้วันของมันวันนี้วันของมัน
แก้วสวยมากทุกคนกาแฟอร่อยนะครับก็มิซาเฮาส์เป็นยูสุครับอร่อยมากแก้วสวยคลิปนี้เราก็ได้รับ ได้รับเกียรติแขกรับเชิญนะครับจากเดอะพากินสันมาร้องเพลงให้เรา เราจะไปไหนพี่วิน
กำลังจะไปสวนพฤกษศาสตร์ที่ระยองนะครับ
ก็สำหรับใครที่ดูนะครับสวนพฤกษศาสตร์แล้วอยากจะไป surfboard นะทุกคนก็ surfboard ต้องบอกก่อนว่าเมื่อกี้เราเช็คราคากับพี่วินนะครับมันเก้าร้อยเก้าสิบ
เก้าร้อยห้าสิบ
เก้าร้อยห้าสิบเนาะแต่ว่า surfboard อาจจะไม่ได้เป็นของทางสวนนะครับจะเป็นของ outsource ที่มีครูฝึกมานะครับก็แพงหน่อยแต่ว่าถ้าสมมติเป็นเรือเนี่ยก็แค่หกร้อย หกร้อยนั่งได้หกคน
หกคน
ก็ตกคนละร้อยก็ชิลหน่อยเดี๋ยวไปดูกันว่าจะได้นั่งไหมเพราะว่าฝน
มามืดเลย
หมายถึงฝนเหรอ
อืม ไม่ทัน
ถึงแล้วนะครับทุกคนสวน สวนพฤกษศาสตร์ ระยอง นะครับก็ฝนตกเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็เดี๋ยวดูว่ามีกิจกรรมอะไรบ้างนะครับกิจกรรมแรกก็มีให้อาหารเป็ดให้อาหารห่าน
แล้วก็กินเป็ดแล้วก็กินห่าน
ไปไปดูกันก็จะมีให้เลือกสองอย่างทุกคนคายักลำละร้อยได้สองคนนะครับแล้วก็เรือเรือจะเป็นรอบทุกชั่วโมงเนาะเมื่อกี้เขาบอกลำหนึ่งไม่เกินเจ็ดนะครับหกร้อยห้าสิบบาท เราก็ถึง แพหญ้านะทุกคนมันก็จะหยุ่มๆนะครับเขาจะให้ใส่รองเท้าบูทนะเพราะว่ามันเปียกนี่นี่นี่มันแบบมันดึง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 ดูดูพื้น ดูนี่ดูนี่พี่นิก มันดึงจริงนะทุกคนแต่วิวดีมากดู ดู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 มันโยกขนาดไหน พี่นิกลองเด้งเด้งดิ ดูดิดูดิแพหญ้าจริงทุกคนมันก็คือหญ้าที่มันเกาะกันเป็นเหมือนกับว่าแพนะ โอ้ยพี่นิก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  จะเป็นบรรยากาศแบบว่าตรงกลางนิดนึงทุกคน แล้วก็เดินไป เรื่อยๆถ่ายรูปสวยๆ วันนี้ก็ต้องขอบคุณสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีนะครับสสริวนะครับจากเขต บางรัก
หวานเจี๊ยบ
ก็สนับสนุนที่พักและอาหารทริปนี้นะทริปนี้อาหารก็จะเป็นอาหารญี่ปุ่นนะครับสามารถไปทานได้ที่ชินิโกะได้นะครับเป็นร้านของเฮียซาโจเดี๋ยวไปดูกันว่าเย็นนี้จะกินอะไรตอนนี้น่าจะหมดแล้วอันนี้ก็เจอเป็นสะพานนะครับก็เป็นจุดแลนด์มาร์คแต่ว่า แลนด์มาร์คเนี้ย มีคนอยู่ประมาณเจ็ดล้านกว่าคนเฮ้ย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 หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว ตาเราละ
สวัสดีครับแบกิว
สวัสดีนะครับวันนี้เป็นรายการแบกิวนะครับจะพาเดินข้ามสะพาน
สะพานนี้มีขนาดความกว้างเท่าไหร่ครับน้องแม็ก
โอ้ผมก็ไม่แน่ใจครับถ้าดูด้วยตาแล้วน่าจะประมาณสองคืบนะฮะสองคืบแต่คืบนิ้วมือนะฮะหน่วยอะไรไม่ต้องรู้
Hello everybody
ตอนนี้เราอยู่ไหนครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
ร้านชินนิคุสัตหีบนะครับผม
เออ
มีทั้งซูชิแล้วก็เป็นอิซากายะด้วยนะครับวันนี้ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันว่ามีอะไรน่ากินบ้างนะครับ มีซูชิบาร์ด้วยนะครับแล้วก็มีเตาเป็นทั้งปิ้งย่างแล้วก็เป็นชาบูเลย
โอ้
เรียกได้ว่ามาที่นี่ก็มีครบเลยแล้วก็หันซ้ายไปนิดนึงนี่จะแทนไปที่อาซาฮีสดนะครับที่แรกและที่เดียวในสัตหีบนะครับ
เราจะเอาช่องเหลืองเลยเหรอตั้งแต่
พออาหารมาเดี๋ยวถ่ายให้ดูกันอีกทีนึงว่าน่ากินแค่ไหน
มาแล้วทุกคน ก็จะมีอันนี้เป็นอะไรอ่ะ
ยำปลาทูน่าปะ
ยำปลาทูน่านะครับอันนี้เป็น
ยำเปล่าบ้างยกมือ
ปลาแซลมอน
อะไรนะ
นี่อูนี่จากอะไรนะ
นี่เป็นปะฟุนครับเป็นสายพันธุ์ปะฟุนแล้วก็น่าจะเป็นของฮอกไกโดใช่ไหม ดีเป็นฮอกไกโดใช่ป่ะ
เซตไทยวากิวใหญ่ครับ
นี่เท่าไหร่เท่าไหร่ครับพี่ดี
สี่ร้อยแปดสิบเก้าบาท
โอ้
ฟรีผัก
ฟรีผัก
ใช่ฮะสี่แปดเก้าเป็นไทยวากิวทั้งหมด
โอ้ยอันนู้นเขารีบนะ นี่ครับ
ได้แล้ว
พอดีว่าเดี๋ยวพากินสันต้องรีบไปร้องเพลงต่อก็เลย กระจกก็เล่นจริง เร็วเร็วเร็วอามิวมามิวลองให้มิวได้ลอง
เอาละครับ
ไปมิว
ครั้งแรก
ครั้งแรก
ในชีวิต
ผมก็ยังไม่เคยกินกันให้มิวกินก่อนด้วย
ดีไซน์เข้าปาก
เอาเลย
<laughs>
ไม่แปลกที่ว่าครั้งแรกมันจะแบบ ไม่รู้ว่าอะไรคืออร่อยไม่อร่อยอ่ะผม
มันมันกลิ่นมันกลิ่นเฉพาะมากอ่ะ แต่ว่ามันก็แปลกใหม่ดี
คือพี่ว่าปกติเวลาเราลองอะไรเนี้ยครั้งแรกมันจะแบบนี่คืออร่อยเปล่าวะ
แต่รู้สึกว่ามันไม่ได้แย่มันมันมันทานได้มันทานได้
อ่ะขอลองหน่อย
เอ้า
อุ้ยอุ้ย
อะไรอ่ะ
ว้าวว้าว
วาร์ปเฉยเอามา
ว้าว แปลกใหม่ไหมมันคือสัมผัสที่แปลกใหม่
ปกติจะพยายามอธิบายมันคืออะไร
ไม่รู้จะอธิบายยังไง
ดีครับกูด ปัญญามีประวัติกับเรายังไงครับพี่วินและกาซาโจ
ก็มาทุกครั้งไม่เคยได้กินเลยนะร้านนี้เล่นตัวผ่านร้านพี่เบนเยอะเลย
กี่รอบแล้วเนี่ย
สองสามรอบแล้วที่ไม่ได้กินอ่ะเออ รอบนี้เรามาได้กินแล้วนะครับ
เรามาบ่อยแค่ไหนวินสามรอบแล้วเนาะ
สามรอบครับนี่รอบที่สี่ถ้าไม่ได้กินอีกก็งอนแล้วครับ
ก็ถือว่าโชคดีนะครับวันนี้คนไม่เยอะปกติมาคนจะเยอะเนาะเมื่อวานอะไรอร่อย
ว่าอูนิอร่อย
แม็ก
เนื้อเซตใหญ่
เนื้อย่างเนื้อย่างอร่อย วินอะไรอร่อย
เมื่อวานอะไรอร่อย
อาซาฮีแน่นอนซาโจ้
อาซาฮีอร่อย
ไม่ใช่พี่คนอาซาฮีอร่อย
นี่อาซาฮีอร่อย
หน้า
ปวดหัวจะระเบิดเลย
ไก่ผัดเม็ด น้ำจิ้มอร่อยด้วยน้ำจิ้มซีฟู้ดกับพริกน้ำปลาก็อร่อย อันนี้คือเมนูที่ซาโจ้บอกว่าต้องสั่งนะ
โอ้
แย่งกันเล่นแล้ว ก็คือกุ้งผัดเกลือก็คือซาโจ้บอกว่าเมนูกุ้งทุกอย่างอร่อยต้องกิน อู้กุ้ง ปูผัดผงมาแล้ว ก็ ร้านชื่อว่าปัญญานะครับ very good เช็คหน่อยนะทุกคนเวลาจะมานะครับจอดรถหน้าร้านได้ คลิปนี้ขอขอบคุณน้องแม็กที่เป็นสปอนเซอร์ใหญ่ของเรา เออก็ กลับไปใช้ชีวิตน้องความฝันอยากเป็นองเทอร์เพรเนอร์นะก็ ขอให้ได้เป็นอองตวนปีโต คลิปนี้จบลงแค่นี้ขอบคุณซาโจที่สนับสนุนที่พัก ให้เรานะครับใครมาพักก็มาพักได้ที่ บี ทู นะ
ไม่ใช่
เอส สาม เอส สาม นะครับคลิปนี้เราไปเจอกันใหม่คลิปหน้าเราจะไปไหนนะ
อุตรดิตถ์
โอเค
อุตรดิตถ์อุตรดิตถ์
แล้วเจอกัน